สะเทือนวงการ บิ๊กโจ๊ก ส่งทนายฟ้องบิ๊กเต่า จ่อแถลงเปิดเส้นทางการเงิน งานนี้อาจตายหมู่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก PPTV ออนไลน์ บิ๊กโจ๊ก มอบหมายให้ทนายความ ฟ้องบิ๊กเต่า ข้อหาหมิ่นประมาท หลังไปให้ความเห็นทางคดีผ่านรายการดัง เตรียมแถลงเปิดเส้นทางการเงิน งานนี้อาจตายหมู่ นายณัฐกร ทนายความผู้ได้รับมอบอำนาจ จากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางมาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ถนนเจริญกรุง เพื่อฟ้องพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ข้อหาหมิ่นประมาท ด้วยการโฆษณา นายณัฐกรกล่าวว่า เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนที่ปปช.จากนั้น 22 กุมภาพันธ์ ได้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์ชื่อดัง โดยมีการนำข้อมูลสำนวนการสอบสวนของสน.ทุ่งมหาเมฆและสน.เตาปูนไปเปิดเผย ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ข้อมูลที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนและรายการทีวีชื่อดัง สื่อมวลชนสามารถติดตามได้จากข่าว ซึ่งมีข้อความที่ไม่ควรจะนำมาพูด เพราะเป็นถ้อยคำในสำนวน และเกิดเลยเถิดออกมาเยอะ ทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้รับความเสียหาย จึงได้มอบหมายให้ตน ในฐานะทีมทนายความนำเรื่องมายื่นฟ้องต่อศาลในข้อหาหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา2กรรม ซึ่งฝ่ายกฎหมายได้พิจารณาดูแล้ว ถ้อยคำดังกล่าว เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ในส่วนของสำนวนสน.เตาปูน และพื้นที่อื่นๆ ความจริงแล้วเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด ที่มาจากเส้นทางการเงิน ซึ่งทีมทนายความได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อวานแล้ว ในส่วนที่มีการแถลงข่าวว่าศาลมีคำสั่ง ยกเลิกคำร้อง ขอออกหมายจับ โดยไม่ให้ขอให้ออกหมายเรียก ทีมทนายได้รับยืนยันข้อมูล มาจากแหล่งข่าว จึงมีการแถลงต่อสื่อไป ส่วนเรื่องการคัดคำสั่งศาลกำลังดำเนินการ หากมีการออกหมายเรียก ตนเองมองว่า เมื่อศาลไม่มีการออกหมายจับ หมายเรียกก็เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน ซึ่งหากพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คิดว่ามีอำนาจในการออกหมายเรียก ก็สามารถออกได้ตามอำนาจหน้าที่ แต่ตนคิดว่าพนักงานสอบสวนของตำรวจไม่มีอำนาจแล้ว เนื่องจากเป็นอำนาจของปปช.
ซึ่งหากมีการออกหมายเรียกก็จะต้องไปโต้แย้งเพราะอำนาจหน้าที่ใครก็เป็นอำนาจหน้าที่มันโดยข้อกฎหมายตามพรบปปช.ที่ได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อวานตามมาตรา 30 ประกอบมาตรา 28 ตรงนี้มีความชัดเจนและเส้นทางการเงินพบเส้นทางการเงินเส้นเดียวเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสน.เตาปูนสน.ทุ่งมหาเมฆมาจากเส้นทางการเงินเดียวกันซึ่งที่มีการออกหมายจับเมื่อวานเป็นเรื่องของการฟอกเงินแต่เมื่อเส้นทางการเงินมาเส้นเดียวคดีจึงอยู่ในอำนาจของปปช.ตั้งแต่แรกอยู่แล้วส่วนพลตำรวจโทคิดที่เป็นคนทำการเงินให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีบันทึกเอกสารข้อเท็จจริงทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานว่ามีเงินเข้าออกอย่างไร และเงินไปที่ไหนจึงกล้ายืนยันซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ได้รับข้อมูลเช่นเดียวกันและอาจทราบข้อมูลดีกว่าทีมทนายด้วยซ้ำตนยืนยันว่าเส้นทางการเงินมีเส้นเดียวและแตกออกเป็นกลุ่มๆแต่การสอบสวนของพนักงานสอบสวน ตนก็ไม่ทราบว่าจะมุ่งเน้นเฉพาะเส้นทางการเงินที่มาจากบิ๊กโจ๊กเส้นเดียวหรือไม่ความจริงมีเส้นทางการเงินไปสายอื่น ที่เงินไปถึง แต่ทำการสอบสวนหรือไม่ หากมีการออกหมายเรียก ทีมทนายก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องไป แต่แจ้งว่าไม่น่าจะถูกต้องในทางปฏิบัติค่อยว่ากันอีกทีตนมองว่าเรื่องเส้นทางการเงินเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด นายณัฐกรกล่าวว่ากังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากเป็นเรื่องภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติสอบเองอาจไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ปปช.เป็นองค์กรอิสระก็จะให้ความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ดีกว่าหากปปช.ไต่สวนแล้วมีความเห็นให้อัยการสั่งฟ้องคดีก็ยังถูกฟ้องอยู่ดีส่วนรายต่อไปจะฟ้องใครหรือไม่นั้นถ้าหากที่ผ่านมามีการทำให้เกิดความเสียหายกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทีมทนายความก็ได้มอบหมายให้เข้าไปดูทุกเรื่องตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะฟ้องใครเพิ่มส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไปขอออกหมายจับจะถูกฟ้องด้วยหรือไม่นายณัฐกรกล่าวว่ายังไม่สามารถตอบได้ นายณัฐกรย้ำว่าเรื่องเส้นทางการเงินเร็วๆนี้จะมีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบ อาจเป็นทีมทนายความแถลงข่าวรายละเอียดถึงเส้นทางการเงินทั้งหมดซึ่งความจริงเส้นทางการเงินที่มาทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีจำนวนไม่มากเท่ากับเส้นทางการเงินที่ไปทางอื่นซึ่งความต้องการโดยสอบสวนเช่นเดียวกัน เรื่องเส้นทางการเงินไปที่ไหนเป็นเรื่องที่ประชาชนควรรับทราบเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ผู้สื่อข่าวถามว่าที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เคยพูดว่าแฉ ออกมาตายหมู่จริงหรือไม่ทนายพยักหน้าพร้อมกล่าวว่าประมาณนั้นนายณัฐกรมองว่าเส้นทางการเงินไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเส้นทางการเงินที่ไปที่อื่นก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรคะสามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ